ทุกคนถอนมาฌานหนึ่ง รู้ลมเข้ารู้ลมออก รู้ลมเข้ารู้ลมออก แล้วกำหนดฟัง ตอนที่เราจะฟังเราอย่าไปจับลม พอเราฟังจะฟังด้วยดีจะมีปัญญาฟังแล้วเราก็คิดพิจารณาตาม ว่าจริงไหมจริงไหมเราจะมีปัญญาเกิดขึ้น หลังจากนั้นเรากลับไปบ้านถึงเวลาเราก็เอาเรื่องที่เราได้รับฟังมาเนี่ย ไปนั่งสมาธิทรงฌานให้ได้มาคิดพิจารณาต่อ อีกทีหนึ่งทีนี้ความรู้เราจะแน่น ในเมื่อเราไปฟังตรงนี้เราด้าน สุตตมยปัญญาแล้วก็ฟังต่อในจินตมยปัญญา เรากลับไปบ้านเรามีเวลา นั่งสมาธิแล้วก็พิจารณาต่อเรียกว่าภาวนามยปัญญา เราจะเกิดปัญญาขึ้นมาก็คือมีความรู้มากขึ้น รู้เห็นตามความเป็นจริง วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ฆ่าอะไรได้จะมีความสุขที่สุด คนเราเนี่ย ที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเราจะก้าวผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันก็อยู่ที่นิวรณ์5ประการเนี่ยแหละ ที่มาตัวสกัดกั้นคืออะไรก็มีโลภะโทสะ โมหะราคะเนี่ยแหละ กิเลสเนี่ย กิเลสทั้ง3ตัวเนี่ยเพราะว่า โลภะนี่ความโลภ อยากจะได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ราคะเนี่ยอยากจะได้สิ่งสวยๆงามๆรูปรสกลิ่นเสียง โทสะนี่ก็คือความโกรธความโมโหความอาฆาตพยาบาท ตัวโมหะนี่เรียกว่าเป็นตัวหลง ไม่ใช่หลงหลงลืมลืมไม่ใช่อัลไซเมอร์นะหลงตรงนี้คือ หลง ในอย่างสมมติว่าเรามีความโลภเนี่ย เราก็จะคิดอยู่นั่นเนี่ยนี่คือตัวเรียกว่าตัวโมหะมันก็ปรุงแต่งไปต่างๆนานา โทสะโกรธเนี่ยแล้วก็เนี่ยคิดไม่มีที่สิ้นสุดคิดไปก็คิดไปยิ่งแค้น แต่ถ้าอัลไซเมอร์นี่คือ เรียกว่า สัญญาความจำ มันเสีย เพราะว่ากายร่างกายของเราประกอบด้วยสองส่วนก็คือรูปกับนาม รูปก็คือร่างกายของเราเนี่ยกายของเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่คือร่างกายประกอบกัน คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยเรียกว่ารูป หรือกายนี้ แล้วอีกอย่างก็คือ นามก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่พอดีสัญญาความจำเนี่ยมันเสียก็ทำให้เราหลงหลงลืมลืมที่เรียกว่าอัลไซเมอร์ ลืม แม้แต่บางคนชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้นี่คือสัญญาความจำมันเสีย แต่ตัว โมหะในทางพุทธศาสนาก็คือ ไปหลงคิดอยู่นั่นน่ะคิด ตัดไม่ได้หลง คิด ถ้าเรื่องโทสะก็คิดอยู่นั่นวนเวียนในเรื่องโทสะ ถ้าโมหะโมโหก็วนเวียนอยู่นั่นคิดถึงแต่เรื่องนี้นะไม่ตัดไม่ได้สักที อันนี้ก็คือถ้าเราจะผ่านตรงนี้ให้ได้เราจะได้มรรคได้ผลเนี่ยเราก็ต้องผ่าน กิเลสทั้งสามตัวเนี่ยให้ได้ก่อน แล้วมันก็จะมีเหตุการปฏิบัติเนี่ยก่อนเราจะได้มรรคได้ผลเนี่ยก่อนเราจะข้ามพ้นได้เนี่ย เราต้องเจอละตรงเนี้ยความโลภ คน จะเจอทุกคนจะเจอไม่เหมือนกันคนที่นิสัยจริต มีความโลภอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุให้เราได้โลภตลอดมีเหตุที่เราจะต้อง อดไม่ได้ที่เราจะมีความโลภบางคนเจ้าโทสะคนขี้โมโห ก็ต้องมีเหตุที่ทำให้เราโมโห เราก็จะไม่ผ่านสักทีบางคน ราคะสูงเห็นไหม ชอบรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยก็จะดูนะของสวยๆงามๆก็อยากจะได้ทั้งๆที่เรามีแล้วเรายังอยากจะได้อีก คนที่มันจะผ่านการทดสอบตรงนี้ผ่านด่านตรงนี้ได้เพื่อจะได้เข้า อริยะแต่ว่าโสดาบันขึ้นไปเนี่ยมันยาก ผ่านด่านแล้วด่านเล่า ที่จะต้องไป มาปฏิบัติมาปุ๊บผ่านด่านนี้ก่อนเข้าไปเนี่ยคือ พวกนี้เรียกว่านิวรณ์นิวรณ์คือตัวสกัดกั้นให้เราได้สมาธิ มาถ้าเราผ่านนิวรณ์ได้ทรงฌานได้ใช่ไหม ถ้าเราได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ อุเบกขายกจิตขึ้นมาวิปัสสนาถึงฌานสี่เนี่ย เริ่มมีสมาธิมากขึ้น เราก็จะผ่านนิวรณ์ห้าประการมาแล้วเราถึงจะได้ ทรงฌานได้พอเราผ่านนิวรณ์ห้าประการนะเราถึงจะเริ่มมีสมาธิขึ้นมา ฌานหนึ่งฌานสองแต่ว่ามันยังออกไปได้อยู่นะฌานหนึ่งฌานสองมันยังแวบๆไปอยู่ ยังมีอยู่ จนกว่าเราจะทรงฌานได้ถึงฌานสี่ นั่นแหละ พวกนี้จะทำอะไรเราไม่ได้ โลภะโทสะโมหะราคะอย่างเงี้ยมันจะทำอะไรไม่ได้เพราะเรามีสมาธิเรามีปัญญาในการคิดพิจารณาว่าเอ๊ะตัวนี้มันเข้ามาเนี่ย เราจะมีปัญญาตัดได้ ตราบใดที่เรายังทรงฌานไม่ได้เนี่ยพวกนี้มันยัง เข้าสู่ใจเราได้ตลอด ให้เราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ต้องระมัดระวังเหมือนกัน จริตของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมาละมันก็จะมีบททดสอบให้เรา แก้อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะผ่านไม่ผ่านถึงตอนนั้นน่ะ พอ กิเลสมันเข้ามาเอาไม่อยู่ถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย วันนี้เราจะมาพูดถึง โทสะความโกรธอย่างเงี้ย โกรธถึงสมมุติว่าเรา โกรธเรามีความรู้สึกว่าตอนเรามาเริ่มมาปฏิบัติอ่ะมันจะเข้ามาหาเราละ บางคนโกรธพ่อโกรธแม่โกรธพี่โกรธน้องใครทำอะไรให้ก็โมโห มันทำทำไมมันต้องมาทำเราบางคนยิ่งคิด หนักกว่านั้นอีกเราผู้ปฏิบัติธรรมเราผู้ถือศีลนะมันจะต้องมีไม่มีอะไรมาก้ำกายเราสิ เราดีกว่าคนอื่นมายึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตนอีโก้สูงอีก บางคนเอาปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลนะ เราต้องดีกว่าคนอื่นไม่มีใครมาทำอะไรเราได้นั่นนะคิดผิดละคิดใหม่ เจอหมดละเพียงแต่ว่า เราอะ ตัดได้แค่ไหน ตอนนี้เราจะมาพูดถึงว่าบางคนอย่างเงี้ย บางคนโกรธบางคนโกรธพ่อโกรธแม่นะบางทีโกรธพี่โกรธน้องทำไมต้องมาทำเราบางทีโกรธเพื่อนไม่เผาผีกันเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันก็จะไม่ยุ่งกับเธอ พอโทสะมันขึ้นแล้วมันเอาไม่อยู่เนี่ยมันแค้นใจ แค้นอย่างไม่รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันต้องมาทำเรา ทำไมมันต้องมาว่าเรา พวกนี้ เราก็ต้อง มีปัญญาในการคิดพิจารณาว่าเอ๊ะที่เขาว่าเราเนี่ยพิจารณาก่อน เราผิดไหมเราเป็นตามที่เขาพูดไหม แต่ถ้าเราเป็นตามนั้นเราก็ต้องขอบคุณเขา โอ้โหต้องดีใจนะโอ้ที่มัน มาว่าเราอย่างเงี้ยเราจะได้ปรับปรุงตัว แต่ทีนี้บางทีมันมาว่าเราไม่ได้ทำตามพิจารณาเราไม่ได้ทำตาม มันยังไม่รู้จักเราดีพอเพราะว่าคิดว่าเราใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างนั้น เพื่อนเราอย่างเงี้ยบางทีพ่อแม่เราดุเรามั่งอะไรมั่งเราก็ต้องคิดถึงบุญคุณพ่อแม่เรา โอ้อุตส่าห์เลี้ยงเราอย่างแม่เราเนี่ยบางคนโกรธแม่ แม่ไม่รักรักลูกคนโน้นมากกว่า รักพี่มากกว่าเรารักน้องมากกว่าเราทำไมไม่รักเราอุตส่าห์ดูแล ทำไมแม่เรารักเราน้อยกว่าคนอื่นน้อยใจแม่เราอีก เราต้องคิดอย่างนี้ว่าแม่เรานะอุตส่าห์อุ้มท้องเรามาตั้ง9 เดือนนะ เราดูซิก่อนเราจะเลี้ยงเราโตเห็นไหมบุญคุณมากมายมหาศาล ยังไม่มีอะไรจะทดแทนได้ เราก็คิดถึงความดีของท่านพ่อเราก็เหมือนกัน คิดถึงความดี บางคนอย่างเงี้ย พ่อแม่บางคนเนี่ย รักลูกไม่เท่ากัน ในการแบ่งสมบัติอย่างเงี้ยพอแบ่งสมบัติเอาให้พี่คนนั้นมากกว่าให้น้องคนนี้มากกว่าตัวเองก็แค้นใจ โมโหพ่อโมโหแม่นะ โมโหน้องอีกโมโหพี่ทำไมได้มากกว่าเราทั้งนี้เราดีกว่าเราจะไปคิดอย่างนั้น มันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งบางทีเราต้องดูต้องเข้าใจพ่อแม่ด้วย พ่อแม่เนี่ย เขาจะเป็นห่วงคนที่ด้อยกว่าคนอื่นต้องเข้าใจนะตรงเนี้ย เขาก็อยากจะให้ สิ่งของคิดว่าคนนี้เอาตัวรอดได้ละเขาก็จะให้น้อยหน่อยสมบัติก็จะให้น้อยหน่อยเขาจะไปช่วยเหลือไอ้คนที่มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราต้องเข้าใจ นี่ความเป็นพ่อเป็นแม่อีกหน่อยเราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันนะด้วยความที่รักลูก รักลูกมันก็รักเท่ากันแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีสถานการณ์อย่างอื่นเข้ามาแทรกอย่างเงี้ยอย่างลูกอีกคนนึงมันเจริญก้าวหน้ามีทรัพย์สมบัติเยอะเห็นไหม จะแบ่งให้เท่าเท่ากันไอ้คนที่ด้อยกว่ามันก็จะได้น้อยพ่อแม่ก็คิดว่าไอ้นั่นมันมีเยอะละ ให้ไอ้คนที่มันไม่ค่อยมีเยอะหน่อยมันเราก็ต้องเข้าใจได้ เราต้องมีความเมตตา เราจะโกรธใครอะไรเนี่ยเราต้องเอาความเมตตามาไว้ก่อนความเมตตาเนี่ยสงสารเขา เขาได้น้อยเขาจนกว่าเรา เขาได้มากกว่าเราสักนิดหน่อยไม่เป็นไรเราก็เห็นใจ เราเข้าใจพ่อเข้าใจแม่เข้าใจพี่เข้าใจน้อง เนี่ยความโกรธเราก็จะลดลงเราจะมีเมตตาดีละยังไงก็เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นพ่อเป็นแม่กัน ก็จะไปโกรธเขาอย่าไปโมโหเขาเราต้องเอาความเมตตามาเอาพรหมวิหารสี่เข้ามาใช้ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยต้องจำใส่ใจไว้ตลอด ความโกรธของเราก็จะลดลงเราคิดถึงความดีของเขา พี่เราก็เคยช่วยเหลือเราน้องเราก็เคยช่วยเหลือเรา เราอย่าไปหาความผิดของเขาไม่ใช่ว่าไอ้คนนี้มันเคยทำเราไว้เดี๋ยวมันจะมาทำเราอีก ใช่ไหมอย่างนั้นนะโทสะเราจะขึ้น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 เอาไม่อยู่ แต่ถ้าเราเอาความเมตตาคิดถึงความดีของเขา ถึงบางที มองหาความดีไม่ค่อยเจอเราก็ต้องหาให้ได้ เราเป็นคนฉลาดเรามาปฏิบัติธรรมเราฉลาดละเราก็ต้องค้นหาความดีของเขาเพื่อว่า เขาก็มีความดีเหมือนกันอย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยโกรธกันเราก็ต้องดูว่าเพื่อนเรามันก็เคยช่วยเหลือเรานี่มันก็เคย ปรับทุกข์กับเรา ถึงแม้บางทีมันก็ทำให้เราโมโหมากเราก็ต้องหาความดีของเขา หาความดีของเขาให้เจอแล้วเราความโกรธของเราก็จะลดลงเราก็จะลดลง ความโกรธเนี่ยมันไม่ดีแม้แต่ ในระดับผู้บริหารอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนขี้โมโห ประชุมทีนึงเฟี้ยงของอย่างเงี้ยใครลูกน้องทำไม่ถูกใจ โมโหโกรธอารมณ์เสียด่ามั่งเฟี้ยงของมั่งอย่างเงี้ย ลูกน้องก็หัวหดแล้วนะเขาก็จะมีแต่ความเกลียดชังเรา เพราะฉะนั้นน่ะบางทีเราผู้ปฏิบัติธรรมเราถึงระดับอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้อง ระงับยับยั้งใจแล้วก็ทุกคนมันก็ผิดพลาดกันได้ผิดพลาดแล้วก็ต้องรีบให้เขาแก้ไขเห็นไหมลูกน้องเขาก็มีความดีเหมือนกัน ที่ช่วยเหลืองานเราเห็นไหมเราก็คิดถึงความดีของเขา บางทีเราก็อย่างหัวหน้าเราบางทีโกรธเรามั่งเราก็ ต้องให้อภัยเขาว่าเขาก็เป็นหัวหน้าเราดูแลเรา ให้ความเมตตาเราเห็นไหม ถ้าทุกคนน่ะรู้จักมีเมตตาอย่างเงี้ย ความโกรธเนี่ยมันจะลดลงเห็นไหมไม่ดีอะความโกรธเนี่ยไม่ดี อย่างหัวหน้าอารมณ์เสียบ่ายลูกน้องก็เกลียดละเห็นไหม ลูกน้องขี้เกียจทำงานหัวหน้าก็ไม่ส่งเสริมเห็นไหมเราก็ต้องพยายามอารุมอร่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นไหม โทสะตัวเนี้ยมันก็จะลดลงถ้าเรามีโทสะเอาความเมตตาเข้าไป สู้เอาไปตัด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครถ้าเรา โทสะของเราเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวปั่นทอนกำลังใจของเรานะตัวโมคนขี้โมโหเนี่ยมาเราดูสิ คนขี้โมโหเนี่ยหน้าตาจะเป็นไงไม่ยิ้มไม่แย้มหน้าตาทะมึงทึงหน้าตาเศร้าหมอง หน้าตาจะเครียดอยู่ตลอดเวลา เราผู้ปฏิบัติธรรมเราต้องมีให้มีสมาธิก่อนใหม่ๆอย่างเงี้ยเราต้องพยายามระงับ ยับยั้งใจไว้ก่อนในการให้เอาความเมตตานำหน้าก่อนคิดถึงความดีของเขา แล้วเราก็จะ ผ่านตรงนี้ได้สำหรับคนที่มีสมาธิพวกนี้จะไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะเขาจะตัดได้ไวถึงแม้ว่าแป๊บหนึ่ง โกรธแป๊บหนึ่งเขาก็จะตัดได้ไวว่ามันเป็น เรื่องใครเรื่องมัน เราก็ดูพิจารณาอยู่ว่า มันโกรธเราโกรธเราจะได้อะไร โกรธเขาเนี่ยเราได้อะไรลองถามตัวเองก่อน ได้อะไรก็ได้แต่ความทุกข์ในความเครียดแค้นชิงชังในใจบางคนก็โกรธมากๆไหม ความดันขึ้นอีกเส้นเลือดในสมองแตกอีกบางคนโกรธมากๆเป็นอะไรเป็นโรคมะเร็ง ไม่ดีกับตัวเราเองเลยไม่ดีกับตัวเองและไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะเจออะไร ว่าก่อนที่เราจะได้มรรคได้ผลอย่างเนี้ยเราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน มันก็คือนิวรณ์5ประการนั่นแหละ แต่แยก ให้ละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้เราเอาตัวโทสะอย่างเดียวเลยวันนี้ว่า ถ้าเรายังมีตัวโทสะมีความโกรธอยู่เนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเราจะผ่านอะไรมั่ง เราจะโดนอะไรมั่ง เต็มเต็มเลยเราโกรธใครเนี่ย เราเนี่ยเจอก่อนเพื่อนเลยนะโทสะเราขึ้นเนี่ยบางทีบางคนความดันสูงหน้ามืดเลยบางคนด่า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 จนโอ้โหทนไม่ไหว มีเรื่องมีราวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใจเย็นๆบางทีเจออย่างเงี้ยพิจารณาก่อน โกรธก็นับหนึ่งหนึ่งสองสามถึง10ไปก่อนหรือไม่ก็ เราผู้ปฏิบัติได้พอเราโกรธมาพุทโธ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 คิดถึงพระพุทธเจ้าไว้คิดถึงโอ้โหเราอุตส่าห์ปฏิบัติมาตั้งนานนี่เรายังแย่อยู่เรายังไม่ถึงไหน เราต้องพยายาม คิดตลอดโทสะตัวเนี้ยแล้วเราก็จะผ่านมันได้ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราแต่เราต้องแค่มีปัญญาแค่นั้นในการพิจารณาว่า เราโกรธแล้วเราได้อะไร เราต้องพิจารณาบ่อยๆในสมัยพุทธกาลมันก็มีเรื่อง เหมือนกัน พราหมณ์เนี่ย พราหมณ์ผู้ชายเนี่ยก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะนับถือ ปริพาชกก็คือพวกนี้คือนักบวชแก้ผ้า สมัยก่อนอินเดียเนี่ยก่อนพุทธเจ้านะพวกนี้ก็มีมาก่อนพุทธเจ้าบัติขึ้นละไปก่อนพุทธเจ้าประสูติมาแล้ว มันก็จะมีนักบวชหลายสำนักแต่ว่าพราหมณ์คนนี้เขานับถือปริพาชกคือนักบวชแก้ผ้าแต่เมียพราหมณีเนี่ยเมียเขาเนี่ยนับถือพุทธเจ้า คิดถึงแต่พุทธเจ้าไปทำบุญใส่บาตรว่างก็เอาพุทโธพุทโธพุทโธคิดถึงพระพุทธเจ้า ทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะคิดถึงพุทธเจ้าตลอดทีนี้ สามีเนี่ย จะเอาอาจารย์เข้ามาก็คือพวกปริ พาชกเนี่ย มากินข้าวมาสมัยก่อนก็เหมือนกับว่าเหมือนเราถวายข้าวพระเจ้าถวายเพลพระอะไรอย่างเงี้ย ตัวผัวนี่ก็สั่งเมียไว้ว่า ระหว่างที่อาจารย์เข้ามา แกห้ามพูดห้ามพูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องมาพุทโธไม่ต้องอะไรทั้งนั้นห้ามเมียก็บอกโอเคได้ ถึงเวลาปริพาชกมาก็มานั่งก็หลายคนอยู่ก็มานั่งระหว่างนั้นนางพามณีก็ยกข้าวมายกอาหารมาถวาย สะดุดเสื่อที่ปูรองนั่ง ตกใจพุทโธพุทโธพุทโธโอ้โห โมโหตกใจปุ๊บพุทโธขึ้นมาเลย ด้วยความตกใจคิดถึงพุทธเจ้า ที่มันติดใจของเขาอยู่ คนเราถ้าคิดอะไรอยู่ สิ่งนั้นจะแสดงออกมาก่อนเลย เขาก็คิดถึงแต่พุทธเจ้าเขาพุทโธพุทโธพุทโธตกใจโอ้โหปริพาชกมันโกรธมากเลย นี่พวกถอยหญิงถอยเนี่ยก็ด่าลูกศิษย์ว่าเนี่ยเอาเมียแบบนี้ได้ยังไง ผู้หญิงไม่ดีอะไรเงี้ยด่าจนไม่รู้จะอันนี้มันผัวก็โกรธเมียมาก ปริพาชกเลยไม่กินเลยกลับที่พักไป ผัวก็โกรธเมียจนไม่รู้จะทำยังไงทั้งด่าทั้งอะไรแต่ก็ไม่กล้าตีเมีย คิดแค้นใจเมีย ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนก็โกรธเมียตลอดนอนก็นอนไม่หลับทั้งคืนก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย จะไปจัดการพระสมณะโคดมซะหน่อยจัดการ ทำยังไงมาพูดยังไงให้เมียเขาอยู่ คิดถึงแต่พระพุทธเจ้าตลอดเนี่ยมันมีคาถาบทไหนไปทำอะไรให้เมียเขาต้องคิดอย่างนี้ตลอด เขาก็คิดแค้นใจทั้งคืนก็นอนไม่หลับคิดแต่เรื่องเนี้ยว่าพรุ่งนี้จะไปจัดการยังไงแค้นเมีย ทั้งคืนก็นอนไม่หลับตอนเช้ามาแต่งตัว จะไป เอาเรื่องพระพุทธเจ้าแล้วว่าเอ๊ะทำไมทำให้เมียเขา ทำแบบนี้เมียเขาบอกอ๋อจะไปหาพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไปฝากถามพระพุทธเจ้าหน่อย ว่าเนี่ยฆ่าอะไรถึงจะเป็นสุขฆ่าอะไรถึงจะมีความสุข ได้ผัวก็บอกได้เดี๋ยวจะไปถามให้ ระหว่างทางก็คิดแค้นไปพอไปถึงพุทธเจ้า ด้วยความที่ว่าถึงแม้จะโกรธแค่ไหนเห็นไหมแต่ว่า ฐานะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวรรณกษัตริย์เขาเป็นวรรณพราหมณ์อย่างเงี้ยเขาก็ไปถึงปุ๊บเขาก็ต้องกราบพุทธเจ้าก่อน ฐานะเนี่ยสำคัญวรรณะเนี่ย พุทธเจ้าอยู่วรรณกษัตริย์เขาอยู่วรรณพราหมณ์ไปถึงเขาก็ต้องกราบพุทธเจ้าก่อน พอกราบพระพุทธเจ้าเสร็จก็ถามของเมียก่อนเพราะเมียมีข้อเดียว เพราะเดี๋ยวกลัวลืมเพราะของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวถามของเมียเสร็จตัวเองมีหลายเรื่องเดี๋ยวจะจัดการละ กลัวลืมถามเมียก่อนก็ถามพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยเมียฝากถามว่า ฆ่าอะไรได้ถึงจะมีความสุข พระพุทธเจ้าบอกอ๋อฆ่าความโกรธไงถึงจะมีความสุข โอ้โหปริพา พราหมณ์คนนี้เข้าใจเลยเห็นไหมโอ้นี่เขาโกรธมาทั้งคืนเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลย เขานอนก็นอนไม่หลับเพราะคิดถึงนะมันตั้งแต่เมื่อวานนะเห็นไหมถึงเช้านี้ ความโกรธเขายังกลุ่นอยู่ในใจอยู่เขายังทุกข์ตลอดเลยมีความทุกข์ตลอดเลยทุกวันเนี่ยตลอดเวลาเดินมาเนี่ยก็คิดอยู่ตลอดเวลา โมโหเห็นไหมโทสะเกิดขึ้นคิดแค้นใจ ว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้เห็นไหมว่าทำไมเห็นไหม ตัวโทสะมันขึ้นเห็นไหมโมหะมันคิดอยู่ตลอดเวลานี่คิดถึงในเรื่องที่ เจออย่างเงี้ยคิดถึงเรื่องแต่ว่าจะต้องจัดการยังไงเห็นไหมวนไปวนมาเนี่ยนี่เรียกว่าตัวโมหะคือความหลงคิดแค้นใจ คิดแต่ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องทำยังไงเห็นไหมโดยที่ไม่มีปัญญา พอพระพุทธเจ้าตรัสว่าฆ่าความโกรธได้จะมีความสุข ตัวเองนึกได้โอ้โหเรานี่ทั้งคืนเลยทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นมีแต่ความ แค้นใจ เห็นไหม โทสะเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลานี่โอ้ตัวนี้มันทำให้เราไม่มีความสุข รู้สึกตัวก้มกราบพระพุทธเจ้า ว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ผู้รู้จริงรู้จังรู้แจ้ง ว่าเนี่ยโอ้โทสะเนี่ย ความโกรธเนี่ยมันเป็นทุกข์จริงๆว่าตลอดเนี่ยทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาก็ทุกข์จริงๆเขาก็ก้มกราบพระพุทธเจ้า เชื่อแล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ตรัสรู้จริง กราบพระพุทธเจ้าก็บอก เขาเนี่ยจะขอเป็น ผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ จะไม่มีสิ่งอื่นที่นับถือแล้ว ก็คือนับถือพระพุทธเจ้า นับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เห็นไหมนี่เขาฆ่าความโกรธเห็นไหมเขามีปัญญานี่คือผู้ยังไม่ได้ปฏิบัติแค่พระพุทธเจ้าพูดแค่นั้นว่า ฆ่าความโกรธได้มีความสุขละ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยยังจะโกรธคนนู้นคนนี้อยู่อีกไหมโกรธพ่อโกรธแม่โกรธพี่โกรธน้อง โกรธลูกโกรธหลานเห็นไหมโกรธเพื่อนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้อย่างนี้แล้วเรายังจะยึด ความโกรธไว้อีกหรือเปล่า เรายังจะไม่ฆ่ามันทิ้งเหรอความโกรธนี้ เพราะฉะนั้นนะให้ทุกคนไปคิดพิจารณาดูว่าตอนนี้บางคนยังโกรธกุ่นคนนู้นคนนี้โกรธแล้วลองถามตัวเองก่อน โกรธแล้วเราได้อะไร เราต้องหาความดีเขาให้เจอเราจะไปหาความไม่ดีของเขา เรายิ่งหาความไม่ดีของเขาความโกรธของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราหาความดีของเขาแม้แต่น้อยนิดหนึ่งเราก็เขาก็ยังมีความดีอยู่ ความโกรธของเราก็จะลดลงเราก็ต้องรู้จักให้อภัยเขา เราก็จะมีความสุขนี่แหละเราเลิกโกรธคนอื่นคนที่มีความสุขคนแรกก็คือตัวเรานี่เองไม่ใช่คนอื่นเลย ให้เราไปคิดพิจารณาดู บ่อยๆว่าจริงไหมจริงไหมที่เรายังกุ่นคนนู้นคนนี้อยู่ เลิกไปซะนะ คนที่ยังคิดอยู่อย่างนั้นอย่าไปโกรธใคร เราต้องมีความเมตตา เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเราจะอีกหน่อยเราจะได้มรรคได้ผล ถ้าเราหายตรงนี้ไอ้ที่มันติดตรงเราอย่างเงี้ย มันเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้เราได้มรรคได้ผล เราจะแลกไหมอ่ะ มาปฏิบัติถึงขั้นนี้แล้วเรายังไปติดอะไรเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ฝุ่นเหมือนฝุ่นน่ะที่มันเข้าตาเรารีบเขี่ยมันออกซะ เราจะได้เดินทางต่อ เรามัน พวกนี้ นิวรณ์ทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนเอา ฝุ่นละอองที่ติดดวงตาเราทำให้เรามองไม่เห็นทาง ขมุกขมัวเห็นไหมเหมือนเรามีอะไร อยู่ในตาเราเนี่ย เราก็เห็นทางไม่สะดวกแต่ถ้าเราเคลียร์ ฝุ่นผงทั้งหลายที่มันเข้าตาเราออก ตาเราก็จะแจ่มใส เราก็จะเดินทาง แบบ เห็นทางชัดเจน เราก็จะได้มรรคได้ผล หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ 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 เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา